เมนูวันนี้ค่ะ พี่น้องว่าอหย่างค่ะนี่ปลาแดกตอนค่ะมื้อนี้สิปิ้งปลาแดกตอนค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะปลาร้าทรงเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องปรุงของเฮาค่ะ มีกระเทียมมีหอมแดงแล้วก็มีมะเขือเทศค่ะ นี่เป็นปลาร้า อันนี้เป็นปลาร้าปลานิ่นที่เฮาหมักไว้เป็นปีแล้วค่ะ ใส่เครื่องคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ชูรสนิดหน่อยค่ะ ตามใจมักของเฮาปรุงเครื่องเสร็จแล้วมาห่อใบตองค่ะพี่น้องขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะเด้อขออนุญาตใช้มือค่ะนี่เป็นสามตอนห่อใบตองแล้วเราจะเอาไปปิ้งเนาะค่ะห่อใบตองไว้ก่อนห่อเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขึ้นเตาย่างแล้ว รอชิมได้ที่แล้วค่ะพี่น้องปิ้งปลาร้าของเฮาปลาร้าทรงเครื่องแสนอร่อย เราจะมาลุ้นกันค่ะโอ้ยหอมคักพี่น้องเลยหอมมากค่ะ หอมมาก อืมข้าวเหนียวมาตุ๋ยด้วยค่ะ